เอาละครับกลับมาสนุกกันต่อนะครับกับสุภาพบุรุษบอยแบนด์นะครับเมื่อสักครู่นะครับครูฝึกทิ้งปริศนาไว้นะครับถามน้องๆว่าใครว่ายน้ำไม่เป็นบ้างน่าสนใจมากคุณผู้ชมครับไปดูดีกว่านะครับว่าน้องๆเนี่ยเขาจะตีระฆังหรือเปล่านะครับอ่ะกับภารกิจนี้ครับไปชมครับ
สถานีนี้เป็นสถานีการข้ามลำน้ำ ซึ่งจะเป็นสถานีสุดท้าย ในการทดสอบความเป็นสุภาพบุรุษและความเข้มแข็งของท่าน
ในลักษณะนี้จะเป็นการถูกกดดันจากข้าศึกคือยิงไล่ ไล่เรือเลยเราต้อง จ้ำเรือให้เร็วที่สุด ฝั่งโน้น ไม่ต้องใช้ขานะครับใช้แต่มือ ต้นมาหันฝั่งโน้นนู่นนู่นที่หมายวักแรงๆเร็วเนี่ยโอ้โห เออแบบนี้แหละ
อะไรวะ เฮ้ยอย่าเกาะอย่าเกาะเอ็มไม่ต้องเกาะมันมันลอยได้
เฉยๆนะครับ อยู่เฉยๆไม่ต้องใช้แรง
อย่าดิ้น ดึงเสื้อผม มาแล้ว
กดขากดปลายเท้า กดปลายเท้าคนนึง นั่งเนี้ย
ฟิล์มครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ฟิล์มเหนื่อยมากเลย acting ให้อาจารย์เขาพาขึ้นมาบนเรือใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นอะไรครับ
เป็นตะคริวจริงๆเลยครับ
แล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงฮะ
สงสารนะครับพวกเราก็ได้แต่มองหน้ากันแล้วก็ต้องพายกันต่อไปเพราะว่า มีกันแล้วมันก็เหลือแค่เจ็ดคนแล้วแล้วมันยังขึ้นไปบนเรือให้มันหนักอีก
และก่อนที่พวกเขานะครับจะก้าวเดินออกมาจากหน่วยฝึกด้วยความภาคภูมิใจนะครับพวกเขาก็ได้ประสบการณ์ได้รับการเรียนรู้ถึงความแข็งแกร่งนะครับซึ่งนั่นถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีที่สุดและสำคัญที่สุดนะครับของความเป็นสุภาพบุรุษติดตัวกลับมาด้วยครับ
จากการปฏิบัติที่ผ่านมา จนถึงณเวลานี้ พวกเราได้ผ่านการฝึก การทดสอบ ในเรื่องที่หนัก ต้องใช้ความเข้มแข็ง กำลังกายและก็จิตใจจะสามารถผ่านมาได้ ได้เห็นถึงความเข้มแข็ง ความอดทน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญของความเป็นสุภาพบุรุษ ผมเชื่อว่า หลายคนจะได้เห็นสิ่งที่เราได้แสดงออก นะถึงความเป็นสุภาพบุรุษ นะครับโดยเฉพาะในด้านที่เป็นความแข็งแรงที่ประจักษ์ในวันนี้ ขอชื่นชมยินดีกับพวกเราสุภาพบุรุษ